โคตรแม่น ทหารไทยยิงปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ฮาวิเซอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิล โจมตีต่อตำแหน่งฐานบัญชาการสสนของกัมพูชา ที่แนวหน้า
รับทราบครับ สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สามสอง หนึ่งศูนย์ ครับหัวใจ
โอ้
สวย
เยี่ยม
ยอด
เยี่ยม
ตรงเลย
บราโว
อันนี้ก็สะเทือนแล้ว
เข้าเป้า
เข้าเป้าเข้าเป้า จบภารกิจขอบคุณมาก
เข้าเป้าครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ